I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับได้ล็อกเป้าซิเซ่เซนเตอร์แบ็กของโอลิมเปียกอส ลิเวอร์พูลนะครับถูกกล่าวถึงว่าเป็นแกนนำของหลายทีมจากพรีเมียร์ลีกที่กำลังจับตามองปั๊บอาบูซิเซ่เซนเตอร์แบ็กชาวเซเนกัลของโอลิมปิกลียงซึ่งเป็นเพื่อนกับซาดิโอมาเน่ หงส์แดงอาร์เซนอลและเอเวอร์ตันได้ส่งแมวมองไปยังอิสตันบูลเพื่อชมเกมที่เฟเนบาเช่พบกับโอลิมเปียกอสและได้เห็นซิเซ่พาทีมเก็บคลีนชีทโดยทีมเยือนบุกไปชนะได้3-0ในเกมยุโรปนะครับ โดยแชมป์ลีกกรีซนะครับมีเกมรับที่แข็งแกร่งมากกว่าในฤดูกาลนี้โดยดาวเตะในวัย 26 ปีซึ่งจับคู่กับสโคลาติส ปาปาทาโทปูรอสอดีตกองหลังของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยเสียไปเพียงแค่2ประตูจาก 5 เกมในลีก โดยซิเซ่ถูกพูดถึงหลายครั้งโดยที่ลิเวอร์พูลนั้นได้แสดงความสนใจอย่างมากเนื่องจากสโมสรจากเมอร์ซีไซด์ยังต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก วิกฤตเกมรับของทีมเจอร์เก้นคล็อปเมื่อกันที่แล้วทำให้พวกเขาหมดลุ้นแชมป์ลีกอย่างรวดเร็วแม้ว่าเวอร์กิล ฟานไดค์ โจโกเมสและเจอร์มาติฟไม่น่าจะโชคร้ายอีกครั้งในซีซั่นนี้แถมยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้เพิ่มขึ้นมาอีกแต่ว่าพวกเขาก็ยังต้องการหน่วยป้องกันที่มากกว่านี้ขณะเดียวกันซิเซ่ก็เป็นคนคุ้นเคยของซาดิโอมาเน่อยู่แล้วในแคมป์ทีมชาติเซเนกัลนะครับและในตอนนี้แมวมองของลิเวอร์พูลก็ได้ทำการไปซุ่มดูฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักเตะที่มีชื่อว่าปาสอาบูซิเซ่เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัลของโอลิมเปียกอส เชอร์กิลี่เปิดเผยชิงหงแดงเพื่อหาโอกาสลงเล่นไม่ใช่คอมเมนต์ JK เชอร์ดันเชอร์กิลี่นะครับตัวรุกของโอลิมปิกลียงและทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ได้เปิดปากถึงความคับข้องใจสมัยเล่นกับลิเวอร์พูลว่าอยากชิงมาตลอดเพราะบทบาทแค่ตัวสำรองกระทั่งซัมเมอร์ 2021 ค่อยประสบความสำเร็จ เชอร์กิลี่นะครับค้าแข้งที่แอนฟิลด์3 ปี กระทั่งโดนปล่อยสู่ลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยสนนราคา 6 ล้านยูโรซึ่งเซ็นกันยาวจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2024 โดยเมื่อมีโอกาสเปิดอกถึงความรู้สึกในฐานะตัวสำรองของหงส์แดงแข้งวัย 29 ปีก็พลั่งพลูออกหมดว่าอยากจะย้ายออกจากทีมก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่โดนปฏิเสธตลอดผมต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้รับอนุญาตจากการเปิดปากกับวอตสันชไวเดอร์สื่อของสวิตเซอร์แลนด์สโมสรไม่ยอมปล่อยผมไปเลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ผมออกมาสำเร็จ แล้วนอกจากลียงแล้วก็ยังมีข้อเสนอจากสเปนและอิตาลีอีกมากมายก่อนตัดสินใจย้ายมาที่นี่ผมก็ได้มีโอกาสติดต่อกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทางโทรศัพท์กระทั่งถึงเวลาที่เหมาะสมเขาก็ส่งข้อความมาแจ้งทั้งอวยพรให้ผมโชคดีและบอกว่าผมเป็นนักเตะที่ดีเป็นคนดี เราไม่เคยมีปัญหาใดๆต่อกันเลยความสัมพันธ์มันดีมากๆแต่ผมอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆก็เท่านั้นนั่นคือวิถีของฟุตบอลแล้วเจอเก้นก็ช่วยผมด้วยการยอมรับเรื่องดังกล่าวเซอร์กลี่ลงสนามให้กับลียงไปแล้วถึง5เกมในลีกเอิงฝรั่งเศสกดไป1ประตูกล่าวทิ้งท้าย ก็ไม่ได้คอมเมนต์กับ JK นะฮะเพียงแต่ว่าเขาอยากจะมีโอกาสลงเล่นยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันนะฮะโทรหากันและส่งข้อความหากันตลอดนะครับโดยที่มีครั้งหนึ่งหลังจบเกมนะฮะที่เจอร์เก้นคล็อปเคยไปสอนเชอร์ดันเกลลี่ที่เป็นข่าวออกมาว่าทั้งคู่ผิดใจกันนั้นไม่ใช่นะฮะ ลอริส คาริอุสตั้งเป้าหนีหงแดงตลาดต้นปีนี้ ลอริส คาริอุสนะครับนายประตูบอยแบนด์ผู้รักษาประตูโลกลืมของหงแดง ยืนยันว่าตนใกล้ที่จะจบฝันร้ายในถิ่นแอนฟิลด์แล้วและต้องการที่จะเฝ้าเสาในทุกสัปดาห์ มือเก่าในวัย 28 ปีนะครับเปิดเผยว่าเขาต้องการลงสนามในทุกๆสัปดาห์ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปไม่สามารถมอบให้เขาได้ผู้รักษาประตูชาวเยอรมันนะครับกำลังจะหมดสัญญากับหงแดงในช่วงจบฤดูกาลนี้และสามารถย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าหลังได้รับบาดเจ็บไหล่ในช่วงปลายซัมเมอร์ที่ผ่านมาคาริอุสก็ตั้งเป้าที่จะกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหลังพักเบรกทีมชาติกระนั้นถึงแม้เขาจะกลับมาฟิตเขาก็ยังมีสถานะเป็นมือรองจากอาริซงเบเกอร์อาเดรียนและเควินเคลเลเฮอร์ซึ่งทำให้เจ้าตัวไม่ได้ลงเล่นให้กับหงแดงมาตั้งแต่ปี 2018 ผมพักมาประมาณ 6 สัปดาห์และจะพยายามกลับมาซ้อมอีกครั้งหลังพักเบรกทีมชาติและกลับมาฟิตเหมือนเดิมคาริอุสกล่าวผ่านเบลเรามารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงหน้าหนาวเป้าหมายของผมคือการได้เฝ้าเสาในทุกสัปดาห์และเราจะรอดูต่อไปว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนมีอยู่ 2-3 สโมสรที่อยู่ในเฟรมในช่วงซัมเมอร์แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นจากเหตุผลหลายอย่างหนึ่งในสโมสรเหล่านั้นถูกเปิดเผยว่าเป็นบาเซลแต่ก็ต้องพลาดไปนะครับเนื่องจากไม่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับลาลิสคาริอุสได้แต่ทว่ามีรายงานว่าพวกเขากลับมาจีบคาริอุสเป็นคำรบที่2ในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับก็ขอให้ย้ายจริงๆสักทีนะฮะสำหรับพี่อดไม่มีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์อีกต่อไปแล้ว อดีตแข้งสิงห์ยกย่องซาลาห์เป็นหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาริโอเมลช็อตนะครับอดีตฟูลแบ็กสิงห์บลูออกโรงยกย่องโมเมดซาลาห์ ปีกจอมถล่มประตูของลิเวอร์พูลว่าเป็นหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลบนหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยทีเดียวนะครับ โมเมดซาลาห์นะครับเป็นนักเตะที่แทบจะไม่มีใครบนโลกใบนี้หยุดเขาได้เลยนะครับยามดวลกันตัวต่อตัวนะฮะเหตุผลสำคัญก็คือเขาถนัดเท้าซ้ายแต่ดันมาบุกโจมตีทางริมเส้นทางฝั่งขวานี่แหละเมลชอตกล่าวผ่านเดลิมิลเลอร์ เขาพยายามพาบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษได้หลากหลายมิติจนยากจะคาดเดานะครับโอ้ยไปทุกทิศทุกทางพ่อแม่พี่น้องเพราะคุณไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับว่าซาร่าจะลากตัดเข้าไปยิงเองด้วยเท้าซ้ายหรือจะฉีกออกไปขวาสุดเส้นหลังแถมยังไม่หวงบอลและพร้อมจ่ายบอลให้กับเพื่อนเล่นต่ออย่างได้เปรียบตลอดเวลาอีกด้วยนะครับโอ้ยหลากหลายอีหลี ผมกล้าพูดเลยนะครับว่ากองหลังทุกคนบนโลกใบนี้ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าหากดวลกับซาลาห์ยังไงก็ต้องเจอปัญหาใหญ่กันหมดแบบ 100% ขอแค่คุณคิดช้ากว่าเขาเพียงวินาทีเดียวก็ถือว่าหลุดไปเป็นที่โหล่แล้ว อย่างไรก็ตามผมขอชื่นชมเจอร์เก้นคล็อปด้วยว่าวางแท็กติกเอาไว้ได้อย่างดีมากๆเพราะเขาตั้งใจให้เห็นได้ชัดเจนว่าซาลาห์มีโอกาสดวลกับแนวรับฝ่ายตรงข้ามในลักษณะนี้ตลอดทั้งเกม แม้คู่แข่งจะรู้ว่าจะมาไม้นี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับวงการฟุตบอลมีกองหน้าแค่ไม่กี่คนหรอกที่ยิงประตูได้แบบซาลาห์ในเกมเจอกับซิตี้เมื่อสัปดาห์ก่อนมันเป็นช็อตการทำประตูระดับโลกฉะนั้นไม่ต้องสงสัยอีกแล้วเขาคือหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนนะครับผมฟันธง แฟนหงส์ถืกใจสิ่งนี้ เจ้าหนูกอร์ดอนเซ็นสัญญาอาชีพกับลิเวอร์พูลแล้ว เซ็นสัญญาอาชีพถือเป็นข่าวดีนะครับสำหรับสาวก The Kop ช่วงโปรแกรมทีมชาติเพราะล่าสุดเคทกอร์ดอนนะครับปีกอนาคตไกลได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วหลังจากซีซั่นนี้ลงเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่ไปแล้ว1นัด ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรที่อย่างศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาว่าเคทกอร์ดอนปีกดาวรุ่งเลือดผู้ดีซึ่งมีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นเมื่อวันอังคารที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว กอร์ดอนนะครับย้ายมาจากดับบี้เคาน์ตี้สโมสรบ้านเกิดเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในทีมเยาวชนแถมมีพัฒนาการที่รวดเร็วโดยเจ้าตัวเริ่มต้นด้วยการอยู่ในทีมชุด U18 ปีของลิเวอร์พูลก่อนที่จะเลื่อนชั้นมาอยู่ในทีมชุด U23 ปีและทำประตูได้ในทันทีในนัดแรกที่ลงเล่น ซึ่งเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 ในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับฤดูกาลนี้กอร์ดอนได้ลงเล่นให้กับทีมหงส์แดงชุดใหญ่ไปแล้ว1นัดซึ่งเป็นเกมคาโรคัพรอบที่ 3 ที่ลิเวอร์พูลบุกไปอัดนอริชซิตี้ 3-0 เมื่อวันที่ 31 กันยายนซึ่งเป็นการได้สตาร์ทเป็นตัวจริงแถมเล่นจนจบเกมอีกด้วยนะฮะโอ้โห ยินดีกับเจ้าหนูด้วยนะครับเป็นอนาคตของลิเวอร์พูลของเรา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ